Easy go.
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ครับสวัสดีชาวชาล็อตทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาปั่นชาล็อตในทุน 100 บาทนะครับ เราจะมาเริ่มเบ็ดว่าน 9 บาทครับ อยู่ที่ 9 บาท คลิปนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ค่าปลาทูหรือเปล่าครับ สวยดอกนี้สวย เราจะมาเบ็ดอยู่ที่ 9 บาทนะครับ เงียบครับ เงียบมากเลย โลมา โอเค ไป เงียบมากเลยครับ เงียบมากเลยเนี่ย แจกันมาครับ ไม่ได้ตาหานะ อางุ่นไม่เข้า แจกันมา คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อางุ่นมาครับ 3 บาท โอ้โห เราจะหมดกันแล้วนะครับเนี่ย เหลืออยู่ 4 เหลืออยู่ 7 บาท มาปั่นครั้งสุดท้ายกันครับ หมดแล้วนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับคลิปนี้